ชนนี้ขึ้นเลื่อนหมแห้งอยู่เราเรียบร้อยเนรัยเนรัยมอดมอดนกเลืองก็ได้อยู่งสองสี่หกเจ็ดโตแล้วพี่น้องแล้วก็บางตัวนึงแล้วก็หนุ่มแต่ทักทายสบายดีและสวัสดีเปิดเผยชีวิตทานที่กับลังติดตามนะครับส้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสุพรรณบุรีนราเด้อพี่น้องเด้อคลิปวิดีโอนี้กัสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาอยู่หาก,กิ่นอีกข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยมาวันนี้มากับทีมงานอยู่3คนท่านเติมแล้วก็พันธุกรรมไปวันนี้ไปจุดมุ่งหมายเชืกงมาให้นะพาพันธุกรรมเพินพ่นไปใชืกงมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาเครื่องมือหาอยู่หาก,กินประเภทไม้สูงมาก็คือวิดีโอก้อนนั่นแหละนกกินมาให้หลายก็บซอยนี้เลยก็บมีทึกรอบนี้เอาพันธุกรรมมารอบนี ทิโชคสิมานนี่เลกิกอาบชมนกำกันเลิกพี่น้องเด้อไปลุยปดกันเลยพอทีมงานลนงยาก่อนเลยทางผ่านทองคำกัมาเท่านี้เป็นรอบทับอิดนะผ่านทองคำกัของปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงยาเล็กน้อยนึงเพึ่นกัเดี๋ยวมึงลุ้นนำผ่านทองคำมึงสิลงนี่นเลย มาลองกลางนี่ขึ้นกลางพุน่นโอ้ีชนนี้ขึ้นเลยพี่นอแห้งเยอเรียบร้อย,หอหยไหนไหนไหนหดนุ้ด้า่าฮ่าฮเาฮ่าฮ่าฮ่ีย่า้อาฮลยฮ่าฮ่าเ่าย่าฮ่าฮ่าฮ่าย่าฮาฮ่าฮ่าย่า่าฮอาฮ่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 าาฮ่งาฮาามา่าฮาา กับมีดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับสมส่วนต่อเผาแหง้งพ่อมันกับคำเลยเวลานี้กับประมาณสองโมงก,กว่าๆเลยกับสิได้เผาไปเห็ดหางบอนพันธุกรรมพ่อสีสอยส่วนคอยกับพันเติมกับสิได้เลาะหาบอนเฟิร์สก็กันเพราะว่าัรยูนพันธุกรรมเนที่ของคอยและพันเติมกับถือว่าสอยม่ได้พี่น้องระยะมันเกิดนะมีแต่พันธุกรรมที่ว่าสามารถที่จะ สอยชัดน้อยประเภทนกประเภทกระหอได้นะส่วนคอยกับพันเติมก็สะเอาเล่งสตัวใหญ่อย่างเดียวกันโบได้ก็ถือว่ารูปนะคอยกับพันเติมในเลิกกงขลุ้นนำคอยละทีมงานเขาเด็กพี่น้องเด้อนี่พันทองคำกับเสียงรบตื่นมาลำหลังแล้วมาหอดบอลครบเลยยังแต่พันเติมหลังจากที่คอยเหตุฮางเฮือพันทองคำก็คอยออกไปน้อยนึงนี่เป็นซอยบ้านนึงนี่เชิงถืออยู่ห่างไกลสุดเลยบอลเดี๋ยวเราไปกดทอปนะพันทองคำก็ แล้วก็ค่อยยู่เบิ่งบนถอยก่อนพี่น้องจากเน็กน้อยค่อยกินด้ไป่ายระยะสูงๆไม่ได้มอบมเพิ่นหลบนี่ค่อยก็มีถือเครื่องมือที่จะซอยตัวสูงมานําหลบในป,ป่าปัทุคำเลยลลก็ฝ่าไว้นะเพิ่นในนักน้ำมอกลกูกโตงก็มีน้ไปลูกเรืองก็มีในสกุลปัทุคำประม,ม,มาณแล้วแต่หนึงลูกเหลือง สุดยปะนยุ่นี่ะคอยีดยางลกไปฮะงกรบกวนบานเตอปกินกรบกวนน้อยเดี๋ยวอาหารกันยุ่งกันกินกันมานี้มีแต่รวังสะพานนแล้วานนเอาอีกล้วพี่น้อยกำลังมาแล้วกำลังมาเ้เดี๋ยวก็สีอตัวที่สอก่อนตัวองกำลังมาค่ยกันสีอ tục luôn đi là cái thương nằm đây xin bộ rồi nhặt kẹp vào nơi rồi, nóng rồi. Okay. Hmm. Để để đi. ร้อยดิหลักเลยพีองถือเอ็กเลยเต็มทีสามเลยพี่น้องเด้อยมาตนะ่พันทคำอะไรเพีองเตอนค่อยมานะพันทับคำเพ่อจะได้นกอยู่หกตัวนกเลนะือะคำแลคอยสิเลาะไปเชืก่กโบล็อกพีองเนสีโสีมาเนยเลยคะสซอยเเพีงเด้อ แช่ไปหน่อยขำเลยด้หามงแรงหามงกว่าคอยกยังมีตพบไปเลย่อยๆ้การสีแดงโลไปเรื่อยๆท่าขำเลจังมื่อที่งานคอขำเลย,ย,ยลไี่น้อยกาสีแดงโางลเชิญพันเติมเกระพันถูกขำก่อนเมืดแงเลย มันยุงมาฮอดบ่อนก็พันเติมพันหุ่ข้าวเด้พี่น้องรอบนี้เข้า1เฮาบ่มีหรอกตางันเตืมันกการนั้งแต่เข้าพี่น้องเอ้ยไฟแห้งโพดบาดนี้กกกอืนเลยมนลกอเด้อ นะคอยก็ทีได้ลกขนลกปีงก็มีเอาถือว่าเมนูห้างวันนี้บมีตังโนลืมเพื่อกะดูตังโนกลนนกขนลอกปีงรักเลยทุนจะมีบ่เนา

สีทาคือสีน่านน่านซุกพี่น้องดีป่ะถึงมันแล้วเลยมองเข่ากับปงเลยพี่น้อง นี่ก็คือได้กว้านกแล้วก็ล้างปีงน,นะครับ นกเฮาก็ทั้งหมดก็6หกโตพี่น้องเลยปีงละสองแล้วก็จงไวสี่โตสำนันก็ถือว่าพออยู่พอกินแล้วแหละสองตัวคนสามคนปีงก็ระวังคอยแต่งอยู่พอกินกับทีมงานเขาไปเบิ้งบ้างกินมาให้ก่อนนะพี่น้องกับพันเติมก็ไปเบิ้งกุกไม้เพื่อนที่เึกเงินนี่ นี่เป็นซอยบ้านหนึ่งผัดตึงจะคุณซอยไว้แล้วผัดน,นักคัมกับไายคูให้ฮะมันสุกแล้วคอยเชอเอิ้นกับเจ้าเคยอยู่ผ่านบขึ้นมาล่ะสีเมย์เมย์ทาเลยไปจากโอ้หมาเนี่ยพี่น้องเต็มหนึ่งาบางาโอเคแล้วนี่ วางเถอะกันแน่ mm hmm. มาแล้วมาแล้วการกินก็ถือว่าสุกเลยพี่น้องเลยพันธุกรรมมันปรุงก็แล้วพร้าวอะไพันธุ์เติมมันพร้าวละมีนกเข้ามากินแบบทีทีพผิดทันเราได้พี่น้องเลยตั้งเสนอนี่ก็ตั้งเอ,งอ,งองเาผลจะได้กัน <c oughs> พร้อมแล้วได้พี่น้องไหมอ๋อแบบนี้เลยได้ได้ทอตั้งอเลย่ก็มทำเลยเอาแบบกันเอาเลยได้โคก็มันหลายเโคละสบายสเนาะสบายสเลยตายล ทำโอเคเดี๋ยววกี่องโอเคโอเคนะยังมีโอเคใครอมกชุดกระปิษอะแล้วไม่ไมือนั่นก็กลิ่นแล้วอย่ามัวลืมน้องทีมงานเอากี่ข้าวอิ่มมาเลยทุกคนเลยปั้วผัดข้าวนี่มีแล้วอยู่อย่าม่แล้วเลยโอ้หมดขึ้นหม้อเลยกี่ข้าวเลยปู้หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักเสาร์ให้ยังน้อยนึงน้องเอ้ยก็ะเสือโล่ไปหาการก่อนพี่น้องโล่อันเบิ่งกบมากระบอกฮงที่หมู่เขา หนูนี่ค่อยก็บบริสอยเลยนหนูนี่ก็บริสอยก็บหอกบริสอยงานนี่บสอยตัวใหญ่บริได้ก็ซือว่าบเอานะมีนจะท่าพันทุกคำอย่างเดียวนกเขาไปน้องนังปกกลับมาฮอนบ่นพักบ่นเช้าเลยไปน้อง นอนพักสาวแล้วก็กะจะได้น,นอนพักผ่อน้าให้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวตีหนึ่งหรือตีสองตีหนึ่งก็คว่าเอาสิ่งนี้ไปหลอกอาการอีหลอบสองฝ่ายที่นีน่ก็พบอยู่นู่นน้องพบทางนกเขาก็พบแล้วก็นนูวายนู่นกขาวก็พบแต่เขาไม่ได้ซอยนี่พี่น้องเลยเสร หลังจากตื่นมาแล้วก็พากันต้มน้ำหิ่กาแฟกันแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็ตีหนึ่งกว่านะตีหนึ่งเช้านาทีนี่แหละ่อยละพันตื่นมันยังทาเออหางกายซึนก่อนจัง่อยแต่ทั้งเรือพันเติมวันนี้นะฮันลตุย อยากที่สมควรแก่เวลากัสิทธิภากันยางอ่ะนะอนเขากับพันเติมส่วนพันตัวคำเพิ่นนอนพักผ่อนก่อนเพราะว่าเพิ่นนาทีเพิ่นคือซอยตัวสูงพี่น้องเอ้ยตัวสูงคือกูมาให้เพิ่นคอยกับพันเติมเลาะตุยแต่โอกาสที่จะได้ตกูกะมีหลายไปเลยหาก,กัได้ลุ้นนะครับก้อยละพันเติมได้ซอยถือว่าโอเคแล้วนะลุ้นเป็นการอีกเท่านึงน้องเอ้ยสวนนี้หาแจง Rồi cái chèn là cái nhang phân câu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ไปใกล้ๆกันกับบริจาคเอาแล้วพี่น้องค่ะถ่ายให้พี่น้องเบึงถือกดถือมาไปหาเลาะรัดถือดึกอ่ะบริจาคยังเลยพี่น้องค่ะเห็นหนูเห็นยุกหนูวายเห็นน้อยเห็นคตรเลยไม่ที่สอยเลยไหลแจ้งมาแล้วก็เกิดสิ่ได้มานั่งเปิดกลมให้นะพันทุกข์คัมคือมือหายุ่งกินกะมีแต่อันเดียวแหละเป็นกันกันสมุดก็เพื่อสอยไม่ได้ก็ถือว่าเป็น อรอยลุ้นไปด้วกันทุกคนคอยละทีมงานกำมานได้พี่น,ออน้องเอ้ยลูกเลี้ยงก็ได้อยู่สองสี่หกเจ็ดโตได้พี่นอ้องแล้วก็บ,บางตัวนึงแล้วก็นหนุ่งเต็มหนึง่งก็ถือว่าพออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอการเข้าป่าหาอยู่หากินของคอยละทีมงานสามคนกน็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยก็สิได้พากันกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้อยเพราะว่าสวยเลยก็สันขอขอบคุณกับเจอในเอฟซีที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้เต็มทจบ เปิดเ,เข้าาินาำละไก็ฝากไลค์ก็แชร์ก็ติดตามได้เยเปิดเพลินเนด้เดอเาคลิปหน้าไอพี่หน้าพบกก่อนใหม่สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้